ปล่อยแก่ออนทัวร์ร่วมปล่อยแก่โดย ทาเคชิหมึกเบรกแตก อร่อยกรุบกรอบเคี้ยวเพลิน อู่วิภาวดีท่าพระเซอร์วิส โดยคุณสิทธิโชค สุมณีงาม ห้างหุ้นส่วนจำกัด LK ปูนคอนกรีต โดยคุณกิ๊กลลิตา และคุณธงชัยลั่นทุ่ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย อัพอัพรับตัวแทนจำหน่าย โทร 063-626-4455 บริษัททีซิมเมทิกดีไซน์จำกัด รับออกแบบตกแต่งภายในและภายนอก รีโนเวท รับเหมา built-in ครบวงจร โทร 081-152-6989 ร้านอุ่นอิ่ม เชิงสะพานพระราม 4 โดยคุณต้น โทร 096-930-4398 สะอาดสะดวกสบาย ฟินฟิน ริมน้ำแม่กลอง ณนันทชาติริเวอร์วิว รีสอร์ทอำเภอเมืองสมุทรสงคราม โทร 093-624-6644 บ้านพักคูติ คาเฟ่พระเครื่อง หนึ่งเดียวในเมืองแม่กลอง ข้าวร้อนแกงอร่อย เครื่องดื่มชื่นใจทุกแก้ว ปิดทุกวันจันทร์อังคาร โทร 098-287-8245
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับผม นี่วันนี้ผมอ้อมเอสโซ
ผมนกแก้วขำกิ้ง
ครับ
ผมมิตรเชิญยิ้ม
อ่านะครับ
นี่
วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
ลอนดอนบัส
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในประเทศลอนดอนนะครับ ที่เรามากันที่นี่
ไม่ใช่ลอนดอนที่ไหนเล่า
ใช่เหรอวะ
เออดูให้ดี
ไม่ใช่
ไม่ไม่กูกูตกใจถ้ากูอยู่ลอนดอนจริงๆแสดงว่ากูหลง
ดูสถานที่
เพราะว่ากูจะมาบ้านพระครูติ
อ้าวเหรอ
บรรพครูเตะก็ที่นี่แหละ
เออ ก็ที่นี่ไง แต่ไอ้นั่นบอกไปลอนดอน
เออ
ต้องเขาเขียนป้ายไหมเนี่ยลอนดอนบัสแล้วก็ต้องอยู่ลอนดอน
หมายความว่ารถไอ้รถว่ะรถ
รถรถ
รถบัสอะในสไตล์ของ
เออ ลอนดอน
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 เมืองหลวงของประเทศ
อังกฤษ
โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยว
รู้จักเลย
ใช่เปล่าไม่รู้ ใช่ไหม
อันนี้อันนี้
ใช่ใช่
เดาเอา
อันนี้เป็นสไตล์ของลอนดอน
เออ
เออ
เป็นรถที่เคยวิ่งอยู่ในเมืองหลวง นี่แล้วรถเขาแค่เนี้ยเหรอ
ก็ใช่แต่ก่อนคนแค่นี้เอง คนตัวแค่นี้เอง
นุ้ยบ้า
แม่บอกว่า นี่โอ้โหรถนี่ไม่ทำนี่ทำเป็นเล่นมา
อืม
ทำไมอ่ะ
รถคันเนี้ยบรรพระครูติเนี่ย
ยังไง เออ
เออ
ซื้อมาแพงกว่ารถมึงอีก อ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ
เนี่ยนะ
เรามาถึงแล้วหลาย ๆ ท่านสงสัยเอ๊ะบ้านพระครูติคืออะไรเขาบอกว่าบ้านพระนี่ว่าเอ๊ะจะต้องมีพระมีหลวงพ่อมีอะไรวะ
อืม
ฮะ
อ่ะ
ไม่เกี่ยว หรือว่า
เอา
เอ๊ะบ้านพระอ๋อมีการแบบเป็นพระ
อธิบายก่อน
มีพระมาเช่าบูชาพระอะไรกันหรือเปล่า
เออใช่ไหม
ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่มีส่วนอยู่แต่ก็ไม่ไม่ซะไม่ซะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
หลัก ๆ คือบ้านพระครูติตอนนี้คือ ร้านอาหาร
อ๋
โอ
และ
้
อ
เครื่องดื่ม
โอ
แล้วมีเมนูเด็ด
้
ๆ เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอาหาร
อ่า โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวลักษณะหิวนะเนี่ยเออเออเออเงี้ยแล้วก็มีเครื่องดื่มในสูตรที่แบบอร่อยอร่อยเยอะมาก
อ่า
แล้ว
อ๋อ
อ่า
มีขนมหวานอีกโอ้โหเยอะ
อืม
อืม โอ้โห
นายใหญ่
พูดถึงเมนูนะ
โอ้
นายใหญ่เอาเอางี้ดีกว่า
โห พูดแล้วนะ
เฮ้ย
ยังไม่สุก
เออ
อันนั้นฟันก็ไม่มีขยันแทะหัวก็
เออขยันแท้จัง
เอางี้
เอ้ย
เอ้ย
หัวไม่ใช่แตงโม
ใจหายหมด แล้วก็เราเข้าไปดูที่ว่า เออ พูดคุยกันว่าเอ๊ะอะไรดนจิตดนใจทำให้
ครับ
อ่า ครูติ
อืม
อ่า
ถึงได้มาเปิดร้านอาหาร
อืม
และเครื่องดื่มที่ชื่อว่า
ใช่ บ้านพระครู
บ้านพระ
ครูติ
ติ
อ่า เพราะอะไรเนี่ยเรา
อ๋อบ้านพระ
ครับ
ก็ใครๆก็อยากรู้นะ
อยากรู้ดิ
อืม
อ่าใครๆก็อยากรู้
ไม่ใช่มีอะไรบ้างเลยเขาไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง
อยากรู้เหมือนกัน
ก็ไปดูไงว่าเขามีอะไรขายบ้างอาหาร
เรื่องอาหารเออ
อาหารเกี่ยวกับอะไรเมนูเด็ดยังไง
ครับ อืม
แล้วก็เครื่องดื่มยังไงขนมขนมเขามีขนมด้วยนะ
ขนมหวาน
อ่าหวานใจแม่กลอง
โอ้
นะ
เอ้ยเข้าไปดูเข้าไปดู
ไปดู
ไป
ไปดูไป
ไปดูไป
ไปไป
ไปไปไป
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ครู
ับ
สวัสดีทุก
ติสวัสดีครับ
นี่ท่านที่ชมอยู่นะครับ
คนครับ
นี่ปล่อยแก่ออนทัวร์นี่ไงครับ บ้านพระครูตินี่แหละ
ครูติ
นี่แหละครูติตัวจริง
นี่
ครับครับยินดีครับยินดีครับยินดี
โอ้ ยสวัสดีครับครูติ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่ทราบว่าทำไมครูติ
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับคนหนุ่มก่อน
อ่ะครับผม
ไม่ก็ก็ไม่หนุ่มแล้ว
ไม่หนุ่มนะ
ไม่หนุ่มแล้วครับไม่หนุ่ม
ไม่ทราบว่าครูติใส่ทำไมต้องมีรูปครูติด้วยครับผ้าครับ
ถ้ากันด้วยนี่เหรอ
ครับผม
เอ้าก็นี่มันร้านอาหาร แล้วครูติก็เป็นเชฟทำดิใช่ไหม่
อ๋อ นี
ไม่เราเราเป็นเจ้าของก็จริงนะ แต่เราต้องทำเป็นไง
ครับ ทำเองเลย
เอา
ถูกต้อง
นะครับ
ถ้า
ครับทำเอง
ถ้าทำไม่เป็นถ้าเกิดในโกอ่าในครัวลูกน้องโกงไปแล้วใครจะรับผิดชอบ
มันคงไม่มีใครโกงหรอกแต่ว่าเราต้องเราจริง
เออ
ๆ เราเราเป็นเจ้าของสูตร
อ่
ครับผม
แล้วเราก็อ่าอ่าอ่า
า อาหารทุกจาน
เซตสูตรทุกจาน
อ่า
นะครับแล้วก็ให้ทีมทำ
ครับ
อืม
แต่บางเมนูเนี่ยเราก็ต้องไปปล่อยแก่เองอ่า
นี่ ไปแก
เอางี้ดีกว่าพูดถึง
ปล่อยแก่เอง
ครับ
เมนูแล้วครูติครับเมนูอะไรที่บ้านพระครูติเนี่ย
ครับ
ที่ว่าอยากจะให้มาใครมาก็แล้วแต่และกินแล้วจะได้รู้สึก
โมโมหน่อยได้ไหมโมโมนิดนึง
ถึง ไม่ต้องโม้ปล่อยแก่ไปเลยอ่ะ
เอออ่าอย่างนี้เลย เดือนหน้าวันที่ 11 นะครับผมจะไปปล่อยแก่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับผม ไปเที่ยวเลยครับ
ไม่ได้ก็ไปปล่อยแก่บนเวทีทำอาหารในเทศกาลอาหารไทย
ไปปล่อยแก่ ทำอะไร
โอ้โห
โอ้โห
นะครับ ผมไป 12 วันถูกรับเชิญไปนะ
ครับผม
อ๋อทั้งทั้งทั้งที่
ท่านทูตท่านทูตไทยเนี่ยเป็นประธานมาเปิดเทศกาลอาหารไทย
อืม
ที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับผม
ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนเดียวด้วยนะนี่
เออ
ที่ถูกเชิญทีนี้ถามว่าเมื่อกี้ถามเมนูใช่ไหม
ใช่ใช่
เมนูที่ผมต้องไปทำที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ไข่พะโล้หรือเรียกว่าไข่คูติ
โอ้
เออ
เอาเอาเอาไม่ใช่อย่าเอาไข่พะโล้อย่างเดิม
ก็คืออาหารไทยๆเลยอะ
เอาไข่พะโล้นะ
มาดีแล้ว
แต่ว่าจริงๆเขาเขาเมนูเขาเขาเขียนว่าไข่ครูติวงเล็บไข่พะโล้
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเขาวงเล็บไว้ว่าครูติ
จริงเหรอ อ๋อ
คำว่าไข่แล้วก็วงเล็บว่าครูติแล้วก็ค่อยพะโล้
แล้วก็พะ พะโล้อ๋อ
ฮัลโหล
อ่า แสดงว่าไข่ดำ
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นเนี่ยถ้าก็ทำไมเขาไม่เขียนไข่พะโล้คูติ
นั่นเลย
ไม่ไม่ดิเขาต้องก็เล่นมุกไงเขาครูเป็นคนเขียนเอง
เทคนิคเทคนิค อ๋อ
นะครับคือไข่แล้วก็วงเล็บครูตินะให้มัน
แล้วก็พะโล้
ครับ
เออมันมีอะไรให้มันใช่ไหม
นี่หนึ่งเมนูแล้ว
ครับ
แล้วรสชาติผมขอถามรสชาติหน่อยรสชาติเป็นของแม่กอง
ฮัลโหล
เดี๋ยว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 อ่ะครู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 ถาม
หรือว่าของครูเองเลยครับ
ถามท่านก่อนเนี่ยนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่
หกสิบครับ
หกสิบนะ นึกย้อนไปเมื่อห้าสิบปีตอนท่านสิบขวบ
อืม
ตอนแม่ทำให้กินอะนึกออกปะ
ครับครับ
เออต้องต้อง
อืม
ครับ
ไอ้นึกอย่างนั้นนะ
นึกย้อน
ฮะ
เมนูต้องประมาณนั้น เมนูที่บ้านร้านอาหารเนี่ยบ้านพระกุฏิเนี่ย
โอ
ครับ
ครับ
นะอ้อมเป็นเมนูย้อนยุคไปสมัยที่คุณยายหรือ
้
โอ
คุณแม่เราทำให้ทาน
้
โอ
ครับ
้
เมื่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยสี่ห้าสิบปีอย่างน้อยที่สุด
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมนูไข่พะโล้ยกตัวอย่างนะ ของเราจัดจ้านเราไม่ใช้เครื่องพะโล้
อ๋อ
อืม
ไม่ใช้เครื่องพะโล้เลยนะครับแล้วเมนูอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
เราหนึ่งคัดสรรวัตถุดิบ
ครับ
อืม
ถึงเครื่องถึงรส
ครับผม
โอ้
อืม
อ่าที่มันที่มันอร่อยได้ก็เพราะตรงนี้
เอา เราตีได้ว่าเป็นสูตรโบราณได้เลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับเขาชอบเรียกกันอย่างนั้นไง
ครับผม
ใช่พะโล้โบราณ
ก็พอย้อนหลังไปใช่ไหมพอย้อนหลังไปแล้วว่าห้าหกสิบปีเนี่ยนะครับ เด็กรุ่นใหม่มันก็ไม่ทันได้ทานในสมัยก่อน
อืม
ครับ
แต่แต่อย่างท่านเนี่ยเราเนี่ยให้บอกว่าอายุหกสิบใช่ไหมย้อนไปห้าสิบปีเลย สมัยเราสิบขวบให้แม่ทำให้ทาน
ยังไงต้องเคยต้องเคยกินแน่นอนอ่า
ใช่ ใช่ใช่
เอาแล้วตอนนี้ชาวต่างชาติได้ชิมรส
และนี่คนคนไทยด้วย
คูติได้ คนไทยด้วยอ๋อ
คนไทยในสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ชาวต่างชาติด้วย
ครับ
อืม
นะครับ ในโซนนั้นเนี่ยนะครับ หลายหลายประเทศเนี่ย ซึ่งผมเองคงไปหลายประเทศนะในวันนั้นนะฮะก็
อืม
ครับผม
คงจะอยู่ในโซนเขาเรียกอะไรเขามีชื่อเรียกของเขาอยู่อะ
ประเทศใกล้เคียง
ทั้งหมด 20 กว่าประเทศอะ
โอ
โอ้โห
้
แต่ว่าผมไม่ได้ไปทั้ง 20 ประเทศหรอกนะ ก็เน้นไปอยู่ที่ตรงนั้นอะสองสามประเทศแค่นั้นเอง
แค่นั้นแล้วก็พอแล้ว
นะครับเพราะเวลามันน้อย 12 วัน
เหมือน เหมือนกับอ่าครูนี่เปลี่ยนจากเออคนเคยส่องพระแต่ก็ยัง
ครับ
ครับ
ไม่ทิ้ง
อ๋อยังส่องอยู่
แล้วก็มาทำเชฟอีก
ก็นี่เห็นไหมล่ะ ท่านมารอเมื่อกี้
และ
ครับ
อ้าวมารอพี่อยู่อ่ะ
ครับ
พี่ก็เพิ่งมาถึงครับเนี่ยนะท่านท่านผู้ชมครับ
นะ
ผมเพิ่งมาถึงจากบ้านนี่เมื่อกี้ถามว่านี่ไปเอาที่ไหนมาไปเหมามาบอกไม่ใช่นี่ไปเอามาจากบ้าน
เออ
เอามาเพื่อที่จะสลับมาจัดแสดงกับที่ร้านนี้
อ๋อครับผม
อืม
เออมาวางโชว์
นี่ อ่ะเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยนะ ผมกล้าพูดในรายการเนี่ยรับรองเลยนะครูตินะไปเป็นเชฟทำอาหารไทยที่
สวิ
สวิตเซอร์
สวิตเซอร์แลนด์
ตเซอร์ครับ
แลนด์
คนที่นั่นนะ ต้องมีใครโชคดีอะได้รับพระแจกจากครูติแน่ๆ
เอาได้ได้แน่นอนได้ได้แน่นอน เพราะว่าเขาเน้นด้วยนะ
เชื่อเลย ครับ
เน้นอยู่ว่ามีคนรอรับพระเยอะ
อ่า
โอ
นะ
เพราะ
้
แล้วอีกทั้งอย่างนี้เขาบอกว่า
ว่าคนไทยไง
ครับ
เขาบอกว่า เอาพระไป
อืม
จะได้ใช้เป็น pocket money ในการท่องเที่ยวด้วยอ่า
อ๋
อ๋
แสดงก็มี
อ
อ
ความหวังใช่ไหม
เออเออเออ
ครับครับ
อ่ามีความหวังดีไหมดีไหม
ดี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  เยี่ยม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 
เออครับ
แล้วก็และและเรื่องอ่ะที่จะเข้าไปบุกลุยทำอาหารในกรุงเทพครับว่าไง
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับ วันนี้ผมเพิ่งคุยกับอ่าเพื่อนของคุณรุ่งคุณรุ่งคือภรรยาเจ้านายเจ้านาย
เจ้านาย
นะ
เจ้านายเจ้านายก็เพื่อนเขาเนี่ย ขายเล้งแซบดังที่สุด
อืม
อืม
นะครับ วันนี้เชื่อแล้วรู้ไหมเนี่ยขอโทษนะอย่าเอ็ดไปนะเดี๋ยวสรรพากรได้ยินนะ
ครับ
อืม
ในช่วงสงกรานต์เขาขายวันละเท่าไหร่รู้ไหมสามตันนะสามตันนะ
โอ้โห เล้งสามตัน
เล้งสามตันนะครับ แล้ววันนี้ทุกวันที่ขายอยู่ในตันครึ่ง
วันละ
yes
โอ้โห
ทัน
ตันคือ
ไม่ต้องไปรู้ตัวเลขนะ
พันห้าร้อยโล
อืมนะคิดดูนะนี่เล้งนะ
ครับ
ครับ
แล้วเมนูอื่นอีก ทีนี้ว่าเขาก็เชิญชวนให้ผมเนี่ยให้ลุงเนี่ย
ครับ
ถามว่า เอ๊ะ เอาไหวไหมลุงสู้ไหมถ้าสู้เดี๋ยวจะลองดูที่ดูทางให้
อืม
ผมบอกผมตอบรับก็เลยขณะนี้กำลังออกแบบร้านอยู่
ครับพี่ โอ้
อ๋อ
อืม
อืมอุบไว้เป็นความลับก่อนที่ดังมาก
อืมอืม
ๆ อยู่แถวพระรามเก้าแล้วตอนนี้เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 28 นะครับที่แดนเลมิต
อืม ครับ
แต่ผมอุบไว้ก่อนนะไปค้นกันเอาเองแดนเลมิตเพิ่งเปิดมาเนี่ย
อืมอืมอืม
นะครับ
ผมผมรู้แล้วแต่ผมไม่บอก เพราะว่าครูตีบอกให้อุบไว้ก่อน
เออ อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ท่านที่ชมถ้าอยากรู้นะครับว่าไออะไรที่เขาทำเป็นเหมือนโอ้โหเป็นอาหารเป็นสินค้า
อ๋อเมนูสะสะเดวแห้วเลยแหละ
สะเดวสะเดวเด็ดๆนะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับท่านลองเข้าไปตามหาดู
อืม
ครับ
และได้เจอบ้านพระครูติแน่นอน
บอกก็ได้ไม่ไม่แปลก ชื่อจอร์ดแฟร์พระรามเก้ากับจอร์ดแฟร์เลยเลยมิตร
เห็นไหมรู้ไว้
จอร์ดแฟร์
รู้กันแล้ว
รู้แล้วไม่ต้องอุบแล้ว
จอร์ดแฟร์
จอร์ดแฟร์
ครับ
นะครับ เจอกัน
J
แน่นอน
A D D จอร์ดแฟร์
อืม
ครับ
ครับ
จอร์ดแฟร์นะครับ
เราไปดูไปกินอาหารอร่อยๆกัน
แต่ผมยังไม่ได้ทำสัญญาอะไรกับเขาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมคาดหวังว่าโปรไฟล์ของเราจะผ่านการพิจารณา
อ๋อครับผม
อืม
อ่าเราเชื่อว่าเขาต้องพิจารณา
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราเอาสิ่งดีๆไปให้กับตลาดของเขา
ครับ
อือฮึ
ครับ
นะครับ
แล้วก็เห็นครูบอกว่าอ่าครูทำอาหารด้วยดูส่องพระด้วย
ถึง ครับนี่ไงนี่ไง
นะแล้วตอนนี้เห็นมีรีสอร์ทอีก
อ๋อรีสอร์ทนี่ลูกสาวซื้อให้ลูกสาว
อ๋อครับผม
ครับก็ถือว่าคืออย่างนี้
ครับ
คุณแม่เขาเนี่ย เพิ่งเสียชีวิตไป
อ่าครับผม
แม่เนี่ยมีลูกสาวคนเดียว
อ่า
แน่นอนลูกสาวก็มีแม่คนเดียว
ครับ
นะครับ แต่ว่าสองดวงใจสองดวงนี้เหมือนเป็นดวงเดียวกัน
ครับ
แม่เขาจากไปแล้วเนี่ยลูกสาวก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่
อืม
พ่อยังเป็นดวงใจสำคัญและลูกก็เป็นดวงใจของพ่อ
อ่า
อืม
เราก็คิดว่า เออนะ การที่เขาสูญเสียแม่เขาไปเราก็มันไม่มีอะไรทดแทนหรอก
ครับ
แต่เราก็ถือว่าพอดีมีอ่าพักพวกกันเขาบอกขายรีสอร์ทเขา
อืม
นะครับ
อืม
เราก็โอเคเอาซื้อให้ลูกแล้วก็ให้เขาดำเนินการไป
ครับ
ครับ
ครับเปิดกิจการไปดูแลตนเอง
อืมอืม
ผลักสายลูกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผักใสเนี่ยมอบมอบมอบหน้าที่
อ่
มอบความรับผิ
ใช่ครับ
าให้ดูแล
ดชอบ เพราะว่าลูกก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วอ่ะ
มันมันไม่ใช่โตแล้วอายุสี่สิบห้าแล้ว
อืม
อืม
นั่นแหละกำลังเป็นสาว
กำลังแก่แล้วกำลังจะแก่
ยังถ้าแก่ถ้าแก่ต้องต้องห้าสิบอัพ
เออ
หมายความว่ามอบให้เป็นกิจการของตัวเอง
มอบให้เขาเลย
เอา
ครับ
ครับมอบให้เขาเลย
ก็เลย
ซื้อให้เขาเลยเนี่ย
ครับก็ก็ดีนะ นี่คือนี่ คนที่คุมคนเยอะๆดิวดูวิธีบริหาร
อืม
อ่า
ทุกอย่างดูพระแต่ละองค์เนี่ย อย่านะบอกซะก่อนนะที่ตั้งอยู่เนี่ยนะ หายสักองค์นะ อย่าคิดว่าครูติไม่รู้นะ บอกซะก่อนขนาดโอ้โหในในห้องกะทิอ่ะโอ้
อ่า
อ่า
โหเต็มโต๊ะโต๊ะอย่างเงี้ย
พักเครื่องพักเครื่อง
โต๊ะอย่างเงี้ยประมาณยาวประมาณหกโต๊ะต่อกันอะ
ครับ
พระเครื่องเต็มมาหมดแบบหายสักองค์เนี่ย อย่านึกนะจำได้นะครับ
จริงๆเรามีหลักเรามีหลักเรามีหลักที่เราจะ เพราะว่าเป็นของที่เรารักเราชอบ
อืม
อ่า
แล้วเรามีหลักที่เราจะมีวิธีจำอ่าบางบางทีเนี่ยเราวางไว้ตรงไหนตำแหน่งไหนวางไว้ยังไงเนี่ย
อืมเห็นไหมจำได้หมด
<coughs> เราก็จะ memory ไว้
อืม
ครับผม
อืม
นะครับ
คือความจำนี่สุดยอด
เป็นคนเป็นคนแก่ที่ยังมีความจำเยี่ยมอยู่
โอ้ไม่เยี่ยมหรอกพี่อะเกินเกินเยี่ยมเลยล่ะจำได้หมดนะ
เออ นะครับ
คิดดูนะพระก็จำได้หมด สูตรอาหารก็จำได้หมด
งาน
แล้วก็มีใครเนี่ยบริหารระบบการทำงานลูกน้อง
อืม
ครอบครัวดูแลแบบสุดยอดจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดใครได้มาสัมผัสที่บ้านพระคุติแล้วจะรู้เลย เจอคุติแล้วจะรู้ใครที่ชอบดูพระนะ
ครับ
ส่องพระนะมาที่นี่รับรองการันตีไม่มีผิดหวัง ใครที่คิดว่าจะมากับครอบครัวมากับลูกมากับภรรยากลัวว่าตัวเองไปดูพระลูกเมียจะเซ็งไม่ต้องกลัว
ครับ
เด็กนี่มีขนมหวานมีไอศครีม มีเครื่องดื่ม
โอ้เยอะ
ครับ
คุณแม่นี่จะกินอะไรขอโหรสจัดแค่ไหน อาหารรสจัดๆก็มีเยอะ
ครับอร่อยทุกเมนู
โอ้ยเมนู
ครับ
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้
อ่า
ไม่ไม่ใช่บัส
ไอ้บาส ไอ้บาสมันมา ไอ้บาสมามาสองสามรอบแล้วนะ ไอ้บาส
มาบ่อย
มาที่นี่ใช่ไหม
ไอ้บาสมันก็ใช่ครับ ไอ้บาสมันก็บอกว่า พี่อัดต้องยอมรับนะว่า พี่เนี่ยก็ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้นะเออ
แต่ว่าเที่ยวนี้มันคงได้เราเวนเราคงมีน้องเป็นสสนะ มันก็ขี้โม้นะ มันบอก พี่อัด ผมเนี่ยนะ ลงสอสอเที่ยวนี้
อ่า
ยังไงเนี่ย ผมได้แน่
อ่า
ที่จะมีน้องชายเป็นสสและว่าที่รัฐมนตรีโอ้โห
นี่
ไอ้นี่แมงโมแล้วไอ้ห่ามึงเพิ่งเป็นสสสมัยแรกยังไม่รู้ได้หรือเปล่า
แต่ อ่าแต่ก็ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
เกิดได้หมดเกิดได้หมดครับ
เออทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แต่เอางี้ดีกว่า เราเกรงใจเหลือเกินเพราะว่าเห็นครูเตี่ยมานั่งชมพระอยู่
ครับ ครับ
ครับ
เราเหมือนจะแบบอยากได้ไงแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็เราไปที่รีสอร์ทดีกว่า
น่าได้
บางบางท่านบอกว่าเอ๊ะรีสอร์ท
ได้ครับ เดี๋ยวไปกันเองเลยนะ
อยู่ที่ไหน
ครับไปกันเองเลย
ไม่ไม่ไม่รบไม่รบกวนเวลาครูติเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมิดแล้วก็นกแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปกันเองไปที่รีสอร์ท
ครับครับ ครับ เอออ่าอ่าอ่าได้ได้
ครับ
เขาบอกว่าสวยมากติดริมแม่น้ำครับผม
อาจจะช่วงช่วงเย็นๆอย่างนี้นะ อาทิตย์ตกนี่นะแล้วยามเย็นเนี่ยนะวันนี้วันอะไรเนี่ย
อือฮึ วันนี้
อ๋อวันพุธนะถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมีดนตรีตอนเย็นริมน้
วัน อ่า
อ๋อมีดนตรี
อ่
อ๋อ
ด้วย
ามีดนตรีริมน้ำ
ำมีคาราโอเกะให้ให้ให้แขกขึ้นไปร้องเพลง
อ่า
ไม่คิดตังค์
อืม
อืม
ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
เดี๋ยวเชิญเลยเชิญเลยนะครับไปไปซึมซับบรรยากาศริมน้ำแม่กลอง
จ้าจ้า ครับผม
คลองแม่กลองคลองแม่กลอง
คลองเหรอ่ะ
ครับ เป็นคลองแม่กลองซึ่งมันพี่ไม่ชอบอ้อม พี่ไม่ชอบคลองใหญ่ คลองใหญ่มันดูอ๋อมันมันมันไกลมองไปฝั่งนู้นไม่เห็นแต่ไอ้ฝั่งเนี้ยห้าสิบกว่าเมตรเนี่ยเรามองเห็นวิถีชาวบ้าน
อ๋อ
อืม
เห็นวิถีคนตกกุ้งตกปลาอ่า
อืม
ครับ
เห็นเรือแตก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 มาขายของ
อืม
น่มันเป็นความชื่นใจความสุขใจ
รู้สึกแบบสบายใจนะเห็นแล้วก็อบอุ่น
ใช่ครับ ไปไปเดี๋ยวไปกันเลยเชิญได้เลยนะ
จ้าจ้าจ้านะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราสามคนลาคูติตรงนี้เดี๋ยวเราไปรีสอร์ทกันเลย
ยินดี ได้เลยครับผมยินดีครับ ยินดีอ้าวสวัสดีครับ
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
โอ้โห เป็นไงนะแก้ว
โอ้ยบรรยากาศเย็นสบาย
สุดยอดมากผมบอกแล้วนะครับเราถึงได้ว่าถึงได้บอกว่ายังไงเราก็ต้องมาดูนี่บรรยากาศริมน้ำโอ้
ลมมันแรง
ครับมีเรือมาด้วย
ยเรือมาพอดีเลย
โอ้โห
โอ้โห
เน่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 
อืมเฮ้ยเรือหาปลา
ฮะฮะ
เรือหาปลา
หาอะไรนะ
หาปลา
เหรอ
นี่ไงมีคันเบ็ด
เออ
ไม่แล้วขับเร็วขนาดนี้
ไม่
เขาเรียกวิถี
ปลามันจะวิ่งตาม
มีอะ
มันจะวิ่งตาม
เย็บ
เรืออ๋อนี่เรือหาปลา
เดี๋ยวเขาไปจอดเรือหาปลา
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับหมอปลาเลย
ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นแบบวิถีชาวบ้าน
อ๋อนู่นวิ่งไปนู่นละ
คน อ่าหาปลา
อ่าเป็นไงครับ นี่คือบรรยากาศของนันทชาติริเวอร์วิวรีสอร์ทนะ
ริเวอร์วิวรีสอร์ท
นี่นะครับ
ครับท่านใดสนใจมานี่ก็บรรยากาศดีๆ ห้องพักนี่แบบโอ้โห สบายๆ มี
หรูหรา
มีห้องเล็กห้องใหญ่นะ
ครับ
ครับ
ห้องสูทเป็นห้องชุดใหญ่ก็มี
ครับ
ห้องสูทก็มีแล้วก็จะมีริมน้ำอย่างเงี้ยที่เราอยู่กันตรงเนี้ย
อ่า
อ่ะ
แล้วจะมีโซนที่สามารถจัดเลี้ยงได้เป็นโต๊ะโอสามารถมา ไม่ว่าท่านจะจัดงานอ่างานอะไรงาน
นี่งาน
งาน
แต่งงาน
บุญงาน
แต่งงาน
งาน
บวชงานสวดงานศพเลี้ยงบริษัท
สังสรรค์
โอ้โห
งานศพไม่ได้ดิ
ไม่ต้องแล้ว
ให้งานศพไม่ได้
งั้นไปวัดเถอะ
งานบุญงานบวชเลี้ยงสังสรรค์
ใคร งาน
อ่า
เนี่ย
เอาง่ายๆงานเลี้ยงสังสรรค์สังสรรค์ต่าง
กลุ่ม อืม
ๆนานา
อืม
นะฮะ
นะเป็นกลุ่มสัมมนาก็มากินเลี้ยงกันได้นะ
กลุ่ม ใช่
โอ้โหบรรยากาศ
แล้วก็มีเวทีให้ด้วยนะ
อืมอืมอืม
ริมนู้นเขามีเวทีให้นะครับ
นี่
แล้วก็อยู่ในที่ร่มในหลังคา
และในช่วงในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่
นะ อืม
อ่า มาพักที่นี่
ครับ
ครับ
ที่นันทชาตินี่ แล้วก็จะมีคาราโอเกะ
คาราโอเกะร้อง
อ่ะ
นี่
เพลง
คือเพื่ออ่าครอบครัว
ครับ
ของลูกค้าทุกคนที่มา แล้วก็มานั่งคุยกันร้องเพลงกันสนุกสนานมีความสุขกันไป
อ่า แล้วที่สำคัญคุณอ้อม
ว่า
อยู่ใกล้กับบ้านพักครูติ
ก็ติดการเขาบอก
อืม
อ่า
แล้ว โอ้โหไม่น่าเชื่อครูตินี่ไม่ธรรมดา
ครับผม
นะครับ
แล้วก็สถานที่อย่างบ้านพักครูติเนี่ยก็มากันได้ทั้งครอบครัวอีกนะ
มาได้หมดเลย
เพราะว่าสถานที่เขานั่งกินข้าวเป็นครอบครัว
อืม
ไหนก็อ่าคุณสุภาพบุรุษคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งพระไป
อ่า
อ่า คุณผู้หญิงก็ดูลูกไปกินขนมกินข้าวอะไรเยอะแยะมีมีมีให้เลือก
อ่า อืม
ทาน
มีครับจะดู
นะครับ
อาหาร
พระชมพระหรือจะทานอาหาร
ครับ
ที่บ้านพักคุติ
เนี่ย
หรือจะมาแบบว่ายังไม่อิ่ม ยังไม่พอ
อ่า อ่า
มาพักที่นี่ได้
ที่นี่
นันทชาติริเวอร์วิวรีสอร์ทก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับอ่าการสนับสนุนนะครับ
ผม อ่า สถานที่เยอะแยะแล้วก็อู่วิภาวดีท่าพระเซอร์วิส
อู่วิภาวดี อ่านะครับ โดยเฮียตีสิทธิโชค
นะครับ ครับ อันนี้ค่าจะซ่อมรถหรือว่าจะทาอ่าประกันรถ
อืม
อ๋อมีใบเคลมเข้าไปปรึกษาได้เลย
อ่าอ่า
นะครับก็อู่วิภาวดีท่าพระเซอร์วิส
แล้วก็เคี้ยวสนุกเคี้ยวเพลิน
อันอย่าง
ทาเคชิหมึกเบรกแตก
อื
อ่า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 
นี่อร่อยจริงๆ
ม
อร่อย อร่อยเคยกิน
อ่าแล้ว
อร่อยจริง
อ่าอร่อยจริง แต่ถ้าเกิดจะให้อร่อยกว่านั้นก็ อับอับ
อับอับ
อัพอัพนี่คือ
เออ เป็นกล่องกล่องๆเป็นเม็ดเม็ดแคปซูลอะ
แหน
อร่อยเหรอ
อร่อยแน่
มัน
เออ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้
เอ้ย
ผู้หญิงทานได้
อ่าได้
ผู้ชายทานได้
โอ้ยดีมาก
อัพอัพก็ยังมี LK คอนกรีตนะครับ
อืม
สั่ง LK คอนกรีตสั่งรถเทปูนเทเทคอนกรีตเนี่ย ถูกที่สุดคือติดต่อได้คุณธงชัยลั่นทุ่งกับคุณลลิตา
ครับผม
อืม
นี่อันนี้แน่นอน
อืม
ครับ
นะแล้วก็ยังมี T Symmetric
อืม
Design
อืม
น้องอาร์ต
ทำอะไร
เด็กหนุ่มไฟแรงตกแต่งในบ้าน
ทำเกี่ยวกับอะไร
ตกแต่งโรงแรม ตกแต่งภายในหมดเลย
อ๋อรับ
นอกสถานที่
นอกสถานที่
ตกแต่ง
อ๋อ
ในสถานที่ได้หมด
บ้านตัวอาคาร
ได้หมด
อืม
โอ้โหสวยงามตามดีไซน์
อืมติดต่อน้องอาร์ตได้เลยเดี๋ยวเบอร์มันจะขึ้นนะครับข้างล่างเราที่มีผู้สนับสนุนอยู่
อืมอืม ครับผม อุ่นอิ่ม
ร้านอุ่นอิ่ม เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
โอ้
เป็นร้านที่นั่งฟังดนตรีเพราะๆแล้วก็มีโฟกซองสลับสับเปลี่ยนทุกคืน
แต่เคยเคยละ
เคยอะไร
เคยนะ
ไม่ทันอุ่น
ทำไมอ่ะ
อิ่มซะก่อน
ชอบกินของเย็นน่ะเราอ่ะ
ไม่แล้วถ้าอยากอุ่นนะอยากอุ่น
อยากอยาก
อุ่นกาย
อุ่นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปอุ่นอิ่มแล้วกัน
อุ่นใจ เหรอ
เดี๋ยวเบอร์ก็จะขึ้นจะจองโต๊ะได้กับคุณต้นเจ้าของร้านเลย
อ๋อครับผม
นี่
อ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวพวกเราทั้งสามคน
แล้ว อ่าเราจะต้องไป
ปล่อยแกออนทัวร์
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปที่ไหนคราวหน้า
คุณคุณมิตร คุณนกแก้วแล้ว
ครับ
อ่า
ผมน้องอ้อม
อ่า
เราไว้แค่นี้ก่อน
ไว้แค่นี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันอย่าลืมติดตามฝาก
นี่
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม จะกดกดกระดิ่งให้มันกิ้งกิ้งเตือนตึ้งกิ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 ้งเวลา
อ่า ตอนนี้เราจะออกไกลไปเรื่อยๆ เราจะออกไกลไปเรื่อยๆ
หืมไปไหนอีกอะ
ก็ก็จะพาท่านผู้ชมไปไกลเรื่อยๆ
พาทัวร์ไปเรื่อยอ่ะ
อีกหน่อยถึงต่างประเทศ
หืม
เชื่อไหม
จะอยู่ถึงเหรอ
เอาแค่ลอนดอนก่อนนะ
ใคร
มึงเดี๋ยวมึงเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดก่อนเดี๋ยวมึงเคลียร์เรื่องลอนดอนให้จบ วันนี้พวกเราสามคนคุณมิตรคุณนกแก้วและผมอ้อมโซเราไปกันก่อนขอให้ ทุกท่านมีความสุขสนุกสำราญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องจากเธอไป
ลอนดอน.